สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ รถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามาสดสดร้อนๆนะคะคันนี้ยังไม่ได้มีการล้างหรือทำความสะอาดทำสปารถใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo 2.4e นะคะ Double Cab Prerunner เกียร์ออโต้โฉมปี 2018 โฉมหน้าหล่อคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะคันนี้ตอบโจทย์กับลูกค้านะคะที่เน้นในเรื่องของการใช้งานนะคะ หลังคาแคลรี่บอยนะคะเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์80,000 กว่ากิโลนะคะ สภาพดีเลยนะ คันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ออปชั่นรถคันนี้นะคะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector แบบนี้นะคะ นี่สวยๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้แล้วก็ได้ในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย เป็นโฉมขายดีตลอดกาลนะคะสำหรับโฉมหน้าหล่อนะคะ มาพร้อม ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ นี่ออปชั่นก็ ค่อนข้างครบนะคะ มาพร้อมแม็กอัลลอยนะคะคันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะนี่แม็กขอบ 17 แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะยางได้ยางปี 2020 นะคะ ก็ใช้งานได้อีกยาวๆ สภาพสวยๆเลย คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ให้ดูการสดๆตอนรถเข้าก่อนเลยนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคัน มาดูด้านในกัน คันนี้นะคะเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ 84,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะ ก็อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ รถไม่ช้ำเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ นี่สภาพสวยๆเลย เกียร์ออโต้นะคะ แอร์ปรับอนาล็อก ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมดนะคะ นี่ตรงนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนุกถ่ายรูปอย่างละเอียดให้ดูนะ วันนี้รีบถ่ายนิดนึงเพราะว่ารถเพิ่งมานะพอมาถึงปุ๊บก็ขอถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะคะยังไม่ได้มีการล้างหรือทำความสะอาดตรงไหนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ความสวยความสดของรถคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า น่าใช้นะคะ แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังมองหาอยู่นะคะ วันนี้เข้ามาแล้วได้ปี 18 ราคา 500,000 กว่าบาทนะคะ บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ นี่เกียร์ออโต้มีแคลรี่บอยนะคะ ไมล์น้อยอีกต่างหากหายากแน่นอนนะคะสำหรับโฉมนี้ปีนี้นะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อย นี่ สวยๆเลย แล้วก็ แคลรี่บอยนะคะ ให้ดูก่อน มีกระบะ liner นะคะ มาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็รถไม่ได้มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะ ร่องรอยของการใช้งานเนี่ย มีบ้างปกติของรถมือสองนะคะร่องรอยมีบ้างปกติ แต่ว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนนะคะ ดูจากสภาพได้เลย นี่ เดี๋ยวอันนี้ต้องล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะแต่ถ้ารถยังไม่ติดจองจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าลูกค้าดูรถแล้วโอเคแล้วนะคะ จองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยว ดำเนินการนะคะ ส่งทำสปาให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ รถคันนี้นะคะ ถ้ามีการดูแลนะคะทำความสะอาดนะคะทำสปารถ แล้วนะคะ ก็สวยกว่านี้เยอะแน่นอนนะคะนี่ สีเดิมๆนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายแล้วก็ ตอบโจทย์นะคะสำหรับลูกค้าที่ ดูแลรักษารถไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ขายดีที่สุดแล้ว ราคาไม่ตกด้วยนะคะ นี่ สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาไม่ตกด้วย น็อตไม่มีขยับนะคะ บอดี้รถเดิมๆนะคะ โครงสร้างรถเดิมๆนะคะ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่แนะนำเลยนะคะ 549,000 บาท ได้รถปี 2018 ไปใช้นะคะ ลูกค้าถือเงินมา 500,000 กว่าบาทนะคะ บอกเลยว่าได้ 4 ประตูยกสูงถูกกว่ารถเก๋งบางคันอีกสำหรับราคา 500,000 กว่าบาทนะคะ แต่ความคุ้มค่านะคะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ 4 ประตูยกสูงนะคะ ก็ ขนของขนสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 GD Asian Blue Super Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้านะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลย รถสวยเครื่องแห้งๆ คลีนๆนะคะ ไม่มีเยิ้ม คันนี้ขนาดยังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดนะ ยังสวยขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าปรับสภาพแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยมาไวไปไวแน่นอนนะคะ อยากมาดูรถจริงมาดูก่อนได้เลยนะคะ ก่อนปรับสภาพนะคะ น็อตไม่มีแกะแบบนี้นะคะคานหน้าเดิมๆ จุดแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างมาครบหมดนะคะ สวยๆเลย เพจรถอยู่ครบนะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะคะ ระบุปีชัดเจนนะคะคันนี้ปี 2018 เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% แน่นอน สติ๊กเกอร์มก.โรงงานมาครบหมดนะคะ เครื่องแห้งๆเยิ้มไม่มีเยิ้มเลยนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะของเราการันตีอยู่แล้วนะคะรถไม่มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์ อย่างแน่นอนนะคะ เราจะไม่รับซื้อเข้ามาเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะ แผงกันความร้อนก็มาครบนะคะคันนี้ รอยเมคอาร์ตมาครบนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบหมด มีระบบ ABS มาครบนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ ก็จะมีการดูแลตรวจเช็ครายละเอียดรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ นี่ หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ เครื่องสวยๆเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้ย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Hilux Revo 2.4E Double Cab Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้โฉมปี 2018 คันนี้นะคะ ราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ใครกลัวไม่ทัน จองล็อกรถก่อนได้เลยก่อนที่รถจะติดจอง อยากจะบอกว่าไมล์แค่ 80,000 กว่ากิโลนะคะ ได้โฉมหน้าหล่อไปใช้แบบนี้นะคะ บอกเลยหายากแน่นอนนะคะ นี่อ่ะฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆ เข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ